เหมือนนางแบบเลยมึงแบบเดินแคทวอล์กอะ
ถ่ายรูปปะ
ถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
กล้องใครกล้องกูแล้วกล้องมึงอะ
รอไอ้เหี้ย
ไหนผู้ชาย
ผู้ชายเขามากับเมียค่ะ
หญิงดูนี่หน่อยดี ไม่มาคนเดียว
มีอะไรเหรอ
คือกู ชอบจอยอะ ทำไงดีวะมึง
มึงลองไปบอกเขาตรงๆดิ
แล้วถ้าจอยไม่ชอบกูล่ะ
เดี๋ยวกูลองไปบอกมันให้ไหม เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
โอเคเพื่อน
จอย
แตกเลย
จีชอบมึงอะ ชอบมึงอะมันรวยนะมึง ถ้ามึงเป็นแฟนมันแม่งได้ทุกอย่างจริง บ้านมันมีตังค์เลยนะ มึงลองเอาไปคิดพิจารณาดู แต่มันรวยจริง
ไม่
รวยจริง
ไม่เพื่อน
รวยจริง กูลองไปบอกจอยให้มึงอะนะ มันก็แบบ มันก็ กูก็บอกมันว่าลองพิจารณาดู แต่กูก็ไม่ได้ไปถามคำตอบใหม่มัน ก็ลองไปถามมันดูนะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปบอกมันเองก็ได้ว่ากูชอบมัน
โอเค มึงสวย ยังไงมันก็ต้องมีอยู่นิดนึงแหละ
อืม แน่นอนเพราะกูสวยไง อืม จอย มึงก็รู้ใช่ไหมอะว่ากูชอบมึงอะ
ไม่อะ
อ่ะมึงไม่รู้เหรอ
ก็รู้
มึงชอบกูไหมอะ
ไม่อะ
ทำไมอะ
กูก็ชอบนะเว้ยกูแต่กูชอบมึงแบบเพื่อนอะ
แต่กูไม่ได้ชอบมึงแบบเพื่อนไง
แต่กูชอบมึงแบบเพื่อนอะ
ทำไมทำแบบนี้วะจอย
ถ้ากูไม่ได้ชอบมึงแต่กูคบกับมึงงั้นคนบนโลกนี้เขาก็สมหวังกันหมดแล้วดิวะ
แม่กูยังเอาเหล้ากูไปอีก
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเรา เพราะเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะ อยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉันรักรักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที
ชินจังกูมีอะไรให้มึงดูแหละ
รักทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
จอย อีชินตบกูทำไมกูทำอะไรผิด จอย อีชิน จอยจอยเป็นไร
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเรา เพราะเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า